SABUY ขยายฐานบริการ Payment Solution จับมือ สาม แฟรนไชส์ไปรษณีย์เอกชน ให้บริการธุรกรรมการเงิน บริษัทสบายเทคโนโลยีจำกัดมหาชน จับมือพันธมิตร สาม แฟรนไชส์ไปรษณีย์เอกชนชั้นนำ ได้แก่ บริษัท เอ ที พี เฟนเซอร์วิส จำกัด Shipsmile บริษัท SHIPPOP จำกัด และบริษัท QuickService จำกัด เตรียมเปิดบริการระบบชำระเงินออนไลน์ บริการด้านธุรกรรมทางการเงิน และบริการอื่น ๆ ภายในสบายอีโคซิสเทม ทุกสาขาไปรษณีย์เอกชนของแต่ละราย ตั้งเป้าขยายฐานการให้บริการครอบคลุมทุกความต้องการทางด้านการเงินของผู้บริโภค หนึ่ง บริการระบบการชำระเงินผ่านช่องทาง คิว อาร์ พร้อมเพย์ และการเติมเงินเข้า e-wallet ต่างๆ อาทิ True Money Wallet และ Rabbit Line Pay Shopee Pay และสบายมันนี่ สอง บริการธุรกรรมทางการเงิน Banking Agent เช่น ฝาก โอน ถอน ณ สาขาไปรษณีย์เอกชนในเครือทั้ง สาม บริษัท สาม ให้บริการเติมเงินมือถือ จ่ายบิลรายเดือน จ่ายประกันภัย จ่ายบิลสาธารณูปโภค ที่ได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้อง นายสถิรณัฐ ลาภกวัน ผู้บริหารแฟรนไชส์ Shipsmile Service ชี้บริการธุรกรรมทางการเงินจากสบาย ช่วยสร้างรายได้ให้สาขาแฟรนไชส์ทั่วประเทศ สามารถแข่งขันกับร้านสะดวกซื้อได้ ปัจจุบันมีสาขากว่า สองพันแปดร้อย สาขา นายสุทธิเกียรติจันทรชัยโรจน์ ผู้บริหาร SHIPPOP เผย SHIPPOP ให้บริการจัดส่งสินค้าออนไลน์อันดับหนึ่ง เชื่อมต่อขนส่งมากกว่า ยี่สิบห้า ราย ภายใน หนึ่ง ปี เติบโตรวดเร็ว มีมากกว่า สามพัน สาขา วางเป้าหมายสร้างงาน สร้างอาชีพ บริการเสริมจากสบาย ช่วยให้สาขามีบริการหลากหลาย นายชาตรีศรีชัยวานิช ผู้บริหารแฟรนไชส์ QuickService ชี้บริการเสริมจากสบาย ตอบโจทย์แฟรนไชส์ร้านสารพัดบริการชุมชน และเพิ่มช่องทางสร้างรายได้ให้สาขาแฟรนไชส์ สร้างความสะดวกสบายให้แก่คนในชุมชน ไม่ต้องทำธุรกรรมไกลบ้าน ขอบคุณข้อมูลจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ